กลับสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถือว่าทุกท่านโชคดีนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เพชรก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ใน เฟซบุ๊ก เพื่อนๆ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆที่ทำ คลิป YouTube นะคะทำ YouTube นะคะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำธุรกิจนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆขยันเหมือนกับการทำ YouTube นี่ยังไงสำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วรายได้ นะคะ รายได้ดีกว่า YouTube อีกทุกคนนะ ถ้าอย่างอย่างแม่เพชรเนี่ย ทำ YouTube นะ คนติดตามเป็นเกือบ สองแสน คนเนี่ย รายแค่รายได้ตอนนี้แค่แค่เดือนละ สามพัน บาทนะ เดือนละ สามพัน บาท หรือไม่ก็ สี่พัน ห้าพัน นะคะอ่าได้แค่นั้นนะคะ ทุกคนได้ไม่เยอะนะคะ แต่ทำนี่แต่ทำนี่เหนื่อยมากนะคะทำเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะ ลงคลิปก็จะนู่นนี่นั่นก็ถือว่าเหนื่อยแล้วเราก็ต้องไป ไปอ่าไปไปติดตามเพื่อนๆไปพูดไปคุยไปอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาทำธุรกิจดรอปริชนะคะ เพื่อนๆจะถ้าเพื่อนๆทำงานหนักเหมือนกับทำ YouTube นะอ่าเพื่อนๆมีหวังเอ่อมีประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอน อาจจะได้วันละ สี่พัน ห้าพัน วันละหมื่นหรือเดือนละแสนนะคะ หรือไม่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีทำอ่าขยันนะคะทำอ่าทำงานเยอะๆ แล้วมีคนแบบ ไอ้นี่เยอะก็จะได้เป็นแบบ ปีละล้านสองล้านก็เป็นได้นะคะ รายได้ไม่จำกัดนะคะ รายได้ไม่จำกัดนะคะอ่ามันขึ้นอยู่กับความสามารถของเรานะคะ ซึ่งบริษัทดรอปริชนะคะ ก่อตั้งมาได้แค่ปีเดียวนะคะอ่าปีเดียวนี่อ่า ผลกำไรของบริษัทก็สี่อ่าทั้งทั้งทั้งทุนทั้งกำไรนะคะสี่ร้อยล้านบาทนะคะ แล้วเจ้าของบริษัทนะคะ จ่ายให้แก่ partner นะคะสองร้อยล้านบาททุกคนนะอ่าซึ่งอ่าบริษัทนี้นะคะ เดี๋ยวเพชรจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักว่ามันคืออะไรนะคะดรอปริชนะคะทุกคนดรอปริชนะคะ ก็คือหยุดความรวยหรือเปล่านะ ถ้าเราแปลตามเนี่ยก็คือหยุดความรวยว่าอ่าประมาณนั้นอ่า drop นะ D R O P drop rich R I C H rich คือความรวยนะคะอ่าดรอปริชคืออะไรนะคะดรอปริชก็คือบริษัทสตาร์ทอัพนะคะ บริษัทสตาร์ทอัพที่รวบรวมสินค้าสุขภาพและก็ความงามมารวมไว้ในแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ มันก็คล้ายๆกับ Shopee หรือ Lazada นะคะ ซึ่งแต่ว่า Shopee กับ Lazada เนี่ยเป็นของต่างประเทศนะ เป็นของจีนหรือเปล่า แต่ว่า ดรอปริช คือ แอปพลิเคชันของคนไทยสร้างโดยคนไทยนะคะ โดยบอสกุมภานี่แหละนะคะ มีเพื่ออะไรเพื่อให้ทุกคนโด ดาวน์โหลดแอปนี้นะคะ เพื่อที่จะซื้อสินค้านะคะ สินค้าในดรอปริชก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับ ความงามและก็สุขภาพนะคะ ถ้าใครไม่อยาก ถ้าใครไม่อยากทำธุรกิจก็สามารถโหลดแอปเพื่อที่จะไปสั่งสินค้าคุณภาพของดรอปริชได้นะคะ สินค้าของดรอปริชผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ อ่ะ โอเคนะคะดรอปริชคือบริษัทสตาร์ทอัพที่รวบรวมสินค้าสุขภาพและความงามมารวมไว้ในแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ แล้วก็ดรอปริชคือการทำงานแบบไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ ตัดปัญหาเรื่องการแพ็คของส่งสินส่งลูกค้านะคะ อ่า สามนะคะ อ่า Affiliate Marketing คือการตลาดแบบนายหน้า ซื้อขายผ่านลิงก์ส่วนตัวที่บริษัทออกให้ ทำกำไรได้ ทำกำไรได้ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อบิลนะคะ อ่า สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อบิลนะคะ อ่า นี่นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็ใครที่เหมาะเป็นตัวแทนนะคะ ใครที่เหมาะเป็นตัวแทน อ่า หนึ่ง คนที่ต้องการสร้างรายได้นะคะ สอง คนที่จริงจังนะคะ ขยันเรียนรู้ ดรอปริชมีกลุ่มสอนการตลาดและการขายให้กับตัวแทนนะคะ มีกลุ่มสอนการตลาดและการขายให้กับตัวแทนนะคะ สาม คนที่อยากลาออกจากงานประจำทำงานเหนื่อยแต่ได้ค่าจ้างไม่มากนะคะ สี่ ต้องการดูแลตัวเองและก็ครอบครัวได้นะคะ ห้า คนที่ไม่เคยขายของออนไลน์ เรามีกลุ่มสอนให้คุณเริ่มต้นจากศูนย์ได้ไม่ยากนะคะทุกคน อ่า ต่อไปนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการขายออนไลน์กับบริษัทดรอปริชคืออะไร หนึ่ง มีเวลามากขึ้นไม่ต้องแพ็คของ หรือแม้แต่ส่งสินค้า แค่เราส่งออเดอร์ในระบบนะคะ สอง รายได้ที่มากขึ้น เพราะว่าเราไม่ต้องสต็อกของ เอาทุนไปจมกับสินค้าแล้วรอวันขายนะคะ สาม ทักษะการทำการตลาดที่เพิ่มและถูกวิธี เพราะได้เรียนรู้และลงมือทำอย่างมืออาชีพนะคะ สี่ ระบบช่วยทำยอดขายให้ทุกๆเดือน ยิ่งโฟกัสยิ่งได้นะคะ อ่า ไม่ใช่ขายตรงนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่แชร์ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะคะ เป็นการขายของออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มีใบอนุญาต มีสคบคุ้มครอง เสียภาษีถูกต้องนะคะ อ่า ดรอปริชเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ในการเริ่มต้นของคุณนะคะ อ่า ดรอปริชมีสินค้าอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง มีสุขภาพ สอง ความงาม สาม อาหารเสริมนะคะ อันนี้ก็คือดรอปริชนะคะ ซึ่งแม่เพชรนะคะ ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจทำธุรกิจดรอปริชไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ แม่เพชรจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ อ่า ฝาก ไลน์นะคะ แอดไลน์ก็ได้หรือแอดเฟซก็ได้ อ่า ทักทายสอบถามกับแม่เพชรได้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจสมัครนะคะ แม่ แม่ แม่เพชรก็จะกดลิงก์ฝากไว้สมัคร แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดใครสนใจอ่ะ สามารถคุยตัวต่อตัวกับแม่เพชรก่อนได้นะคะ ถ้าคุณตัดสินใจแล้วนะคะ ตัดสินใจแล้วค่อยสมัครนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดว่า อ่า คุณสอบถามกับ อ่า แม่เพชร แม่เพชรจะให้ดู อ่า ไลฟ์ของบอสนะคะ เจ้าของบริษัทว่าดรอปริชคืออะไร แล้วก็คุณฟังให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่ามันเป็นการ อ่า ทำธุรกิจแบบไหน เมื่อคุณแน่ใจแล้วมั่นใจแล้วค่อยตัดสินใจทำนะคะ อ่า เพื่อเป็นการ สร้างความมั่นใจว่าธุรกิจของเราเนี่ย คือ ถูกกฎหมายแน่นอน หรือสามารถสร้างรายได้ หรือเปลี่ยนชี เปลี่ยนชีวิตของคุณได้แน่นอนนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่เพชรจะให้ดูนะคะ อ่า ดรอปริช อ่า ดรอปริช รับสมัครตัวแทนจำหน่าย และโปรโมทแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องส่งของเอง ไม่ต้องทำยอดนะคะ บริษัทมีระบบหลังบ้านช่วย support นะคะ บริษัทให้กำไร ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อชิ้นตลอดชีพนะคะ รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพ หนึ่งวันสามารถทำกำไรจากบริษัทเริ่มต้นที่ หกร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ รับชุดทดลองฟรี บริษัทมีระบบสอนงานผ่านกลุ่มออนไลน์ฟรี จากประสบการณ์จริงของตัวแทน ขอแค่มีความตั้งใจจริงๆนะคะ รับอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทักแชทได้นะคะ อ่า อันนี้แม่เพชรก็อ่านเลยไปนะคะ อ่า ส่วน ส่วนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าแม่เพชร อ่า แม่เพชรสมัครแหละ อ่า ก็คือ อ่า สมมติ สมมติว่าถ้า ถ้าเราอยาก ถ้าเราอยากแค่ซื้อสิน ถ้าเราแค่อยากใช้สินค้า เราแค่โหลดแอปดรอปริช ตัวนี้นะคะทุกคนใน Play Store นะ ใน Play Store นะ อ่า เนี่ย ดรอปริช เนี่ย สัญลักษณ์ ดรอปริช เนี่ย อ่า แค่โหลดตัวนี้มานะคะ พอโหลดมานะ มันก็จะมี สินค้าให้เราเลือกนะ เราก็สามารถช้อปปิ้งได้เลยนะ ในกรณีที่เราไม่อยากทำธุรกิจนะคะ เนี่ย มันก็จะมีสินค้าพวกอาหารเสริม พวกความงาม พวกอะไรเนี่ยค่ะ เนี่ย เราก็ช้อปปิ้งได้เลยนะคะ อ่า กดซื้ออะไรจ่ายเงินอะไรได้เลย สแกนจ่ายอะไรได้เลยนะคะ แต่ว่า ถ้าเราอยากทำธุรกิจนะคะ ถ้าเราอยากทำธุรกิจเราก็ ซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นนะคะ ซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นแล้วเราก็ จะ ได้ตำแหน่ง ซี อี โอ นะคะ ตำแหน่ง ซี อี โอ ก็จะให้กำไร อ่าให้ให้กำไรต่อชิ้นเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะให้กำไรต่อชิ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าแล้วคุณก็คือสามารถเอาสินค้าไปไปขายได้นะคะซื้อให้เอาสินค้าไปขายได้แล้วก็ได้กำไรนะคะแต่ทำธุรกิจไม่ได้นะคะอ่าเดี๋ยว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 เพชร ขอดูก่อนพอดีจดไว้อยู่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาต เพราะว่า แม่เพชรก็เพิ่งเรียนมานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนขออนุญาต อ่ะไม่เป็นไรนะ หาไม่เจอไม่เป็นไรนะคะก็คุยต่อ แต่ว่าถ้าคุณอยากทำธุรกิจ คุณก็จะต้องซื้อสินค้าสามชิ้นนะคะสามชิ้น แล้วก็จะได้ตำแหน่ง บี โอ บี โอ ก็คือเจ้าของกิจการแต่เราไม่ต้องสต็อกสินค้านะ อ่าแม่เพชรก็ เอ่อสมัคร บี โอ นะซื้อสินค้าสามชิ้นนะคะซึ่งตอนนั้นเราดูในเนี้ยมันจะมีเขียนไว้ว่าโปรทางด่วน บี โอ นะคะอ่าดูในดูในแอปนั่นแหละโปรทางด่วน บี โอ ของแม่เพชรซื้อสินค้าไป ประมาณ สามพัน สามพันสามร้อย นะคะ สามพันสามร้อย ก็จะ แล้วก็จะเสียแวตเสียแวตประมาณ อ่าอันนี้รวมเสียแวตเรียบร้อยนะเสียแวตประมาณสองร้อยอ่าสามสิบกว่าบาทนะคะแล้วแม่เพชรก็จะได้ตำแหน่ง บี โอ มา อ่าได้ตำแหน่ง บี โอ ก็คือเจ้าของกิจการนะคะอ่าแล้วเขาก็จะ พอเรา พอเราขึ้น บี โอ นี้ได้อะไรนะคะเราก็จะได้ส่วนลดอ่าจากจากการซื้อสินค้านะสมมติเราซื้อไปขายใช่ไหมเราก็จะได้กำไรอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าแล้วก็ในการซื้อสินค้าครั้งต่อไปก็คือมีส่วนลดนะคะอ่าพอเราไปขายเราก็ขายราคาเต็มนะคะอ่าแล้วก็ได้ลิงก์ลิงก์แนะนำเพื่อนๆนะคะลิงก์แนะนำเพื่อนๆให้เข้ามาทำธุรกิจด้วยกันนะคะอ่านี่แหละค่ะก็คือเหมือนกับว่า เป็นแบบว่าเราโหลดแอปมาแล้วเราก็แนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับแอปช้อปปิ้งออนไลน์ตัวนี้นะคะถ้าสนใจทำธุรกิจก็ทำธุรกิจแล้วทีนี้พอสมมติแม่แม่เพชรเป็น บี โอ แล้วใช่ไหมมันก็จะมีทีมงานช่วยสอนงานนะคะช่วยสอนงานทุกสิ่งทุกอย่างนะเกี่ยวกับธุรกิจดรอปริชเนี่ยมันก็จะมีเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะ train งานให้เรานะว่าเราจะทำอย่างไรที่จะสำเร็จกับธุรกิจนี้นะคะทุกคนไม่ใช่ว่าโดดเดี่ยวนะคือเขาจะสอนเราทุกทุกอย่างเลยสอนเราทุกอย่างเลยนะคะอ่าแล้วแบบแบบการตลาดดีมากอะไรอย่างเงี้ยแผนแผนของเขาอะแผนของบริษัทดีมากซึ่งแม่เพชรมั่นใจว่า น่าจะทำได้อะเออมั่นใจว่าน่าจะทำได้ทีนี้สมัครมาได้สามวันนะแล้วก็มี มีเพื่อนๆที่จะร่วมทีมเนี่ยประมาณสิบคนนะ แต่ว่าตอนนี้คือยัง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 ขอศึกษาให้แน่ใจก่อน แล้วก็เหมือนกับหาเงินนะคะ เพื่อที่จะมาสมัคร บี โอ ด้วยกันกับแม่เพชรนะคะ อันนี้ก็คือแผนการตลาด แผนการตลาดง่ายๆคร่าวๆนะคะ ที่ที่อ่าที่อ่าแนะนำให้เพื่อนๆได้ได้ได้รู้นะคะ แล้วเพื่อนๆคนไหนคือถ้ายังไม่รู้จักนะ ถ้ายังไม่รู้จักนะ อ่า เนี่ยมาฟังคลิปนี้แล้ว อยากทำนะคะ อยากตัดสินใจทำเลยนะคะ ตัดสินใจทำเลยทำด่วนๆเลย เพราะว่าบริษัทนี้เพิ่งสร้างมาได้ปีปีเดียวนะคะ ปีนี้ปีที่สองนะ ซึ่งคนยังไม่ได้รู้จักเยอะนะคะ ทุกคน อ่า คนประมาณที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ สองแสน กว่าคนนะ ซึ่งเราก็ยังมีสิทธิ์ตลาดมันยังแคบอยู่นะ เพราะฉะนั้นเรารีบเลยนะคะ ทุกคน คือมันทำเงินได้จริงๆนะ คือยิ่งคุณขยันเท่าไหร่นะ ดีกว่าคุณจะมาเสียเวลากับ YouTube นะ คือ YouTube เนี่ย เอ่อ มันใช้เวลาเยอะมากในการทำแล้วเราต้องไปติดตามคนนู้นคนนี้คนนั้น แล้วคุณเอาเวลาที่คุณติดตามเพื่อนๆ ไปดูคลิปเพื่อนๆเนี่ย มาหาเพื่อนในการที่ให้มาร่วมทีมงานทำดอกดรอปริชด้วยกันเนี่ย อ่ะ เพื่อนๆ YouTube ก็ได้ อ่ะ เพื่อนๆ YouTube เราแนะนำเพื่อนๆ YouTube ที่ทำ YouTube อ่ะ มาทำดรอปริชดีกว่านะคะ ทำดรอปริชคือรายได้มันดีกว่านะ มันวันละ แล้วคือสมมติมันวันละ เอ่อ วันละพันเนี่ย ถอนได้ขั้นต่ำวันละพันนะ ถ้าสมมุติเรามีสายงานแล้วเนี่ย เงินเข้าทุกวันทุกคน แล้วสามารถถอนได้ทุกวันนะคะ เงินเข้าทุกวันถอนได้ทุกวันทุกคนนะ มีที่ไหนนะ รวยแน่นอนนะ ถ้าคุณขยันเหมือนกับคุณทำ YouTube แล้วคุณเรียนรู้เหมือนที่คุณทำ YouTube นะ เพราะว่า YouTube มันก็ใช้เทคนิคการเรียนรู้หนักเหมือนกันนะ แล้วคุณไปทำดรอปริชแล้วยิงแอดโฆษณานะ ทุกคนเลยนะ นะ รายได้เข้ามหาศาลนะคะ ทุกคน อ่า นะ เดี๋ยวจะให้ดู ให้ดู เนี่ยเขาบอกว่ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอปสร้างรายได้ถูกกฎหมายได้เงินชัวร์ก็คือดรอปริชนะคะ แล้วก็แผนการตลาดของเขาก็จะอย่างเงี้ย เนี่ย ซี อี โอ เนี่ยค่ะ อ่า ซี อี โอ นะคะ อันนี้ ซี อี โอ นะ เนี่ย ซี อี โอ อ่ะ ซี อี โอ ก็คือมีลูกค้าซื้อสินค้าครั้งแรกก็จะได้ Rich Point เนี่ย หกร้อย บาทในตำแหน่ง ซี อี โอ นะ สมมติมีคนมาซื้อสินค้ากับเราเราก็จะได้ Rich Point หกร้อย บาทนะ มีลูกค้าซื้อสินค้าครั้งถัดไป อ่า ได้รับ Rich Point ต่อชิ้น ลึก ห้า ชั้นนะคะ ได้ ห้า ชั้น ห้า คนนะคะ ก็คือ ซี หนึ่ง ก็จะได้ สามสิบ บาท ซี สอง ยี่สิบ ซี สามสิบ ซี สี่สิบ ซี ห้าสิบ อันนี้หมายถึงในกรณีที่คนที่ต่อท้ายเราลงไป เขาซื้อสินค้ากับเรานะคะ รายได้ก็จะไหลเข้าที่เรานะคะ ส่วน บี โอ นะคะ รายรับของ บี โอ นะคะ เมื่อมีลูกค้าซื้อสินค้าครั้งแรกกับเรานะ เราก็จะได้หมายถึงคนที่เราแนะนำอะนะ เราก็จะได้กำไร แปดร้อย บาทนะคะ อ่า แล้วก็ เมื่อลูกค้าซื้อสินค้าครั้งถัดไปนะคนคนเดิมเนี่ยซื้อสินค้าครั้งต่อไปนะ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ก็จะได้ หกสิบ บาท สี่สิบ บาท ยี่สิบ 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 ลองลงมานะคะ รายได้จาก จี เก้าสิบเก้า เป็นนักธุรกิจจะได้รับกำไรจาก ซี อี โอ ในทีมชิ้นละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะ ในกรณีที่ลูกทีมเราเป็น C เอ่อ ซี อี โอ นะคะ ในการสั่งซื้อครั้งแรกทุกออเดอร์นะคะอ่าหมายเหตุหนึ่งตัวอย่างข้างต้นเป็นสินค้าของบริษัทดรอปริชเท่านั้น รายได้ขึ้นอยู่กับแต่ละสินค้าอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามราคาสินค้านะคะ การเปิดรับสิทธิ์ จี เก้าเก้า ให้สั่งซื้อสินค้า สอง ชิ้นภายใน อ๋อ อันนี้ อันนี้คือหมายถึงรายละเอียด รายละเอียดเดิมนะคะ ทุกคนนะคะ เนี่ย ก็คือ ก็คืออันนี้คือแผนการตลาดคร่าวๆ คุณไม่อยากขายของคุณก็ไม่ต้องขายของค่ะ แค่โปรโมทแอปอย่างเดียวก็ได้นะ อ่า บางคนเขาก็แบบมาซื้อกินซื้อใช้อย่างเงี้ยนะ โอเคนะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วรีบเลยนะ อ่า สนใจนะ แม่เพชรจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ แปะไลน์แปะเฟซนะ แอดเฟซ แอดไลน์ก็ได้สอบถามนะคะ แล้วก็แปะลิงก์สมัครดรอปริชนะคะ อ่า นะคะ ทุกคนอย่าลังเลนะคะ อันนี้คือโอกาสทอง แม่เพชรมาแนะนำสิ่งดีๆให้ทุกคนนะ อยากรวย อยากมีเงิน อยากมีอิสระทางการเงินมาทำดรอปริชค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รอนะคะ แม่เพชรรอนะคะ ถ้าใครอยากทำก็สามารถแอดเฟซแอดไลน์มาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ